ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ยังอยู่กับน้องแพรวพรรณและคุณพ่อวินัยธรรมลาภานะคะ ซึ่งก็เรียกว่าเป็นคุณพ่อที่สนับสนุนลูกให้แข่ง Go Kart แล้วก็เข้าไปสู่ระดับมืออาชีพด้วยนะคะ ในช่วงนี้เราจะไปคุยกับน้องแพรวกันต่อค่ะว่าหลังจาก Go Kart แล้วน้องแพรวขึ้นไปแข่งรถมืออาชีพกันแล้วค่ะ น้องแพรวเริ่มแข่งรถระดับอาชีพแล้ว
ค่ะ
นะคะโครงเอ่อโปรเจกต์แรกนี่อะไรคะ
ก็เป็นเนี่ยค่ะ เอ่อ Toyota One Make Race
ได้ถ้วยมาเลย
ค่ะ
นะคะอันนี้แข่งที่ไหนนะคะที่
อันนี้ที่บุรีรัมย์ค่ะเมื่อปีแต่ว่าที่แข่งเริ่มแข่งตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะ
บุรีรัมย์ ค่ะ
ค่ะ
นะคะเราหันเหมาสู่การขับรถแข่งมืออาชีพแบบนี้ถามจริงความรู้สึกนี้มันแตกต่างจากกันตอนขับ Go Kart ไงฮะ
เอ่อ รถยนต์ไม่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบตื่นเต้นเท่า Go Kart นะคะ เพราะว่ารถยนต์นี่มันก็มีทุกอย่างปกคลุมร่างกายอะค่ะ
เหรอคะ
คือมันกว้างไปหมด
ค่ะ
แต่ว่า Go Kart นี่
ค่ะ
ตัวถึงตัวอย่างเงี้ยค่ะคือ คือมันต่างกันใช่
อ๋อ เหรอคะ
ค่ะ
เรียกว่าสารเอนโดรฟินหลั่งนี่ต้อง Go Kart เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นะคะคุณพ่อได้มีมีส่วนร่วมในการดูแลน้องแพรในเรื่องการขับรถแข่งมืออาชีพยังไง
ก็พาไปซ้อมนะคะ พาไปซ้อมตลอด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สนับสนุนตลอด
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็น เป็นทั้งคนสอน เป็นทั้งเพื่อน
ค่ะ
เป็น เป็นทุกอย่างอะค่ะ
ค่ะ
ได้ ได้ พ่อนี้ได้ทุกอย่างเลย ลุยกับลูกทุกอย่างค่ะ
เหรอคะ เหรอคะ ความประทับใจในการขับรถแข่งกับการขับ Go Kart ต่างกันไหม
ต่างกันค่ะ
อืม
เพราะ Go Kart นี่ Go Kart นี่ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นกว่าค่ะ
อ๋อเหรอคะ
แล้วก็
คือทุกครั้งที่ลงแข่งก็ยังตื่นเต้นตลอด
ตื่นเต้นตลอดนะคะ
แต่ไปขับรถขับรถแข่งเฉย
รถยนต์ก็ตื่นเต้นบ้าง แต่ว่าไม่ ไม่เท่า Go Kart อะค่ะ
ๆอ๋อเหรอคะ
Go Kart นี่ตื่นเต้นมากค่ะ
อืมเป็นอะไรที่ที่ที่รู้สึกว่าแปลกใหม่มากเหมือนกันจริงๆนะคะ
ใช่
คือ Go Kart เนี่ยมันเหมือนเหมือนกับแบบเหมือนเรานั่งอยู่แบบ
ค่ะ
ตัวเปล่าๆไม่มีอะไรเราไม่มีอะไรห่อหุ้มเรา
ค่ะค่ะ
รถยนต์มันมีมีอะไรห่อหุ้มเราทั้งตัวเหมือนเรานั่งอยู่ข้างในอ่ะ
ค่ะมี อ๋อค่ะเราก็เลยไม่รู้สึกกลัวไม่กลัว
เนี่ย Go Kart นี่ Go Kart นี่ ไหลเบียดไหลกันได้เลยอ่ะ
ค่ะค่ะ
ถูกไหมครับแค่นี้
อืมอืมอืม
แล้ว feel มันแก้กับพริบตาเนี่ย
ค่ะ
แซงกันแล้วอ่ะ Go Kart อ่ะ
อืมคือ
รถยนต์นี่หาวกันยาวๆยังแซงกันไม่ได้เลย
<chuckles> เหรอคะ
นะอ่า
ค่ะ
หาวน้ำตาเล็ดเลยยังแซงกันไม่ได้เลย
ค่ะ ค่ะคือ
แซงกันยาก
คือความตื่นเต้นนี่ Go Kart นี่จะมีอยู่
ใช่ค่ะ
ตลอดเวลาเลย
ใช่ค่ะ
นะคะ
ก็มีตลอด Go Kart ช่วง ช่วงแซง ช่วงจังหวะการแซงอะไรอย่างเงี้ยก็แค่นิด
อืมอืม
นิดเดียว นิดเดียวก็แซง
อืม
แต่ว่ารถยนต์นี่กว่าจะไปกว่าจะโอ้โหหลายอย่าง
อืม อืมอืม อืมอืมน้องแพรนี่ถามนิดนึงคือไปขับรถแข่งมืออาชีพเนี่ยอายุนี่ยังไม่เต็มสิบแปดดีเลย
ค่ะ
ใบขับขี่ก็ยังไม่มี
ยังค่ะ
แต่เราแข่งได้แล้ว
แข่งได้
อ๋อมันมีกติกาแบบนี้ด้วย
มีใบขับแข่ง
อ๋อเขาเรียกใบขับแข่งแต่ไม่เรียกใบขับขี่
มีใบขับแข่งใช่ค่ะ
ใช่
มีใบขับแข่ง
นี่จะทำใบขับขี่ได้เมื่อไหร่คะ
ใบขับแข่ง ก็ต้องปีหน้า
ก็ต้องค่ะ เพราะว่าหนูจะสิบแปดเต็มก็สองธันวาวันเกิด
อืม อืม
ค่ะ
อ๋อ คือแต่ว่าตอนที่ไปขับรถแข่งเนี่ยคุณพ่อต้องต้องพาน้องไปซ้อมขับรถใหม่ไหมอะไรไหม
เหมือนกันครับ
อ๋อค่ะ
เล่นกีฬาก็คือต้องซ้อมเหมือนกัน
ค่ะ
ต้องซ้อมแต่เพียงแต่ว่ารถยนต์เนี่ย
อืม
แพรซ้อมน้อยถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์ของ Go Kart เนี่ยก็ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะเพราะเราไป
ซ้อมไม่รถยนต์ซ้อมไม่ถึง
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Go Kart
อืม
Go Kart ซ้อมทุกวัน
ค่ะ
รถยนต์จะแข่งทีนี่อีกสองอาทิตย์จะแข่งแล้ว
ค่ะ
จบจากบุรีรัมย์สนามแรกนะนี่อีกสองอาทิตย์จะแข่งยังไม่ได้ซ้อมสักวันนึงเลย
ค่ะ อืมทำไมคะขี้เกียจซ้อม
มันเขาไม่ได้ขี้เกียจเขาก็ขยันเขาเนี่ยอยากจะซ้อม
ค่ะ
แต่ด้วยอะไรหลายๆอย่างปัจจัยมั่งอะไรมั่งหลายๆอย่างแล้วก็
อ่าอืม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 ค่ะ
ก็ไม่ได้ซ้อม
มันก็มีผลตรงนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
พูดจริงๆแล้วน้องน้องแพรวเนี่ยมีความฝันเอาไว้ยังไงบ้างสำหรับการเป็นนักกีฬา
ตอนแรกที่เข้ามาขับโกคาร์ทใหม่ๆนะคะ เหมือนเด็กทุกคนค่ะ
อืม อืม
อยากความฝันสูงสุดคืออยากขับ เอฟ วัน
อืม
พอเริ่มนานๆไป เริ่มเริ่มเปลี่ยน เริ่มหันเหความความฝัน
ค่ะ
ตอนนี้พอเริ่มไปขับเอ่อรถยนต์ใช่ไหมคะ ก็เริ่มหันเหไปอยากขับพวกซุปเปอร์คาร์
ค่ะ
วี แปด อะไรพวกเนี้ยค่ะดูดูจากในทีวีแล้วก็
อ๋อ ค่ะค่ะ
ชอบอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ยิ่งตอนนี้พ่อเปิด NASCAR ดู เริ่มเริ่มเริ่มอยากอย่างเงี้ยหนูเริ่มอยากเรื่อยๆแต่ว่าเมืองไทยไม่ไม่
ค่ะ เริ่มแพงขึ้นเรื่อยๆนะคุณพ่อ
<laughs> ก็ความฝันก็เริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะค่ะ
ค่ะ
มันก็เหมือนตอนแรกก็มาเหมือนเด็กทุกคนเลยค่ะโอ้อยากอยากขับ
ค่ะ
เอฟ วัน
อืม
มีมีเวทเทลเป็นไอดอล ตอนนี้เริ่มเริ่มหันเหแล้วหนู
ค่ะ
เริ่มเริ่มเป็นเจมส์วินคัพอะไรอย่างงี้
ค่ะ
ไปทางพวกซุปเปอร์คาร์
อืม
วี แปด อะไรพวกนี้ค่ะ
อืมอยากอยากขับ
อยากค่ะ
แข่ง
คือเขาอยากไปในถ้าเขาเขาหันมาทางรถยนต์แล้วเนี่ยเขาก็อยากไปในจุดของรถยนต์ที่มันสูงสุด
ค่ะ
แค่นั้นเอง
อืมแล้วคุณพ่อมีมีกรอบมีข้อกำหนดไว้แค่ไหนโอ้ลูกอย่างนั้นเหรอถึงตรงนั้นพ่อจะไม่ไหวแล้วนะมีไหมคะ
คือ จะบอกถึงนั้นไม่ไหวถึงตอนนี้ก็แทบจะไม่ไหวอยู่แล้วทุกวันนี้บอกตรงทุกวันนี้ก็แทบจะไม่ไหวอยู่แล้วนะครับเพราะว่าด้วยเศรษฐกิจอย่างนี้ด้วยผมทำธุรกิจด้วยอะไรด้วยมันก็แย่นะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ก็ช่วยได้เท่าที่เราช่วย
อืม
ก็พอมีผู้สนับสนุนอยู่บ้าง
ค่ะ
ในตอนนี้นะครับในตอนนี้ก็พอมีผู้สนับสนุนอยู่บ้าง
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปได้เท่าก็อย่างที่บอกครับก็ไปได้เท่าที่เรามีศักยภาพที่เราไปได้
อืม อืม ค่ะ
อ่า
อืมน้องแพรวนี่ต้องต้องต้องเรียกว่าการที่เราได้มาเข้าโครงการนะอบรมอะไรต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
ของ Junior เอ่อเอ่อ Junior Go Kart แบบนี้เนี่ยนะคะแล้วก็มีเข้ามาถึงตรงจุดนี้แล้วเนี่ยเราเองเนี่ยเรามีความพอใจแค่ไหนและเราถือว่าเรามีโชคดีแค่ไหน
คุณหนูถือว่าโชคโชคดีมากนะคะ โชคดีมากที่ที่ที่ได้พ่อมาสนับสนุนก่อนอันดับแรก
อืม
แล้วก็โชคดีมากที่ได้เจอโครงการแบบนี้นะคะเพราะว่าขึ้นไปขับรถยนต์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
โกคาร์ทนี่เป็นเหมือนกับว่าเป็นพื้นฐาน
อืม
ของกีฬามอเตอร์สปอร์ตเนี่ย
อืม
เกือบทุกประเภทนะคะ
ค่ะ
ก็โครงการนี้ให้อะไรหลาย ๆ อย่าง
อืม
ซึ่งในปัจจุบันก็ยังเอามาใช้ได้อยู่
ค่ะ
ค่ะเวลาขับรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่
ก็เป็นการเพิ่มทักษะ เพิ่มพื้นฐานทางสังคม
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญด้วยนะคะ ตามเรื่องเรียนยังไง
เรื่องเรียนตามจากที่เพื่อนค่ะ
แต่ถ้าฟังเกรดจากเมื่อกี้นี้เนี่ยไม่ขี้เหร่เลยนะคะ เอ่อ คือไปทุ่มเทกับการฝึกซ้อมด้วย การเรียนก็จะได้เกรดสามกว่า ซึ่งโดยปกติแล้วเรา เรามักจะคิดว่าคนเราเนี่ยหรือเด็กเราเนี่ยถ้าจะเก่งเนี่ยมันจะต้องไปด้านใดด้านหนึ่ง แต่ลักษณะแบบนี้เนี่ยมันเป็นบอกว่าถ้าเราตั้งใจทำอะไรจริง เราจะทำได้ดีทั้งหมด
ก็โรงเรียนหนูนี่หนูจะโชคดีตรงที่โรงเรียนหนูเป็นโรงเรียนอินเตอร์อะค่ะก็ก็ค่อนข้างที่จะเรียนเรียนง่ายเรียนง่ายหน่อย
ค่ะ อืม
ถ้าพูดตรงๆเลยหนูก็ถนัดค่อนข้างที่จะถนัดภาษา
ค่ะ
มากกว่าภาษาไทยอย่างอย่าง
ค่ะ ค่ะ
พูดอย่างเรียนภาษาไทยทุกโรงเรียนก็ต้องมีใช่ไหมตกค่ะหนู <laughs> แต่ว่าก็ก็ไม่ได้ไม่ถึงกับว่าน่าเกลียดอะไรอย่างนี้ก็ค่ะก็
<chuckles> ค่ะ วิชาหลักๆ วิชาหลักๆที่จำเป็น
ก็คือ
ก็
เราก็
เน้นไปที่ภาษาเพราะ
ใช่
มีเพื่อนช่วยสิ
ก็
มีเพื่อนช่วยเรียนสิ
<laughs> เพื่อนเพื่อนก็ตรงนี้นะตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยบอกโอเคโอเคโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เพื่อนก็ช่วยทุกอย่าง
ค่ะ พื้นฐานชีวิตสำคัญนะคุณพ่อ
ใช่ครับ
พื้นฐานชีวิตสำคัญ อย่างที่คุณพ่อบอกอะค่ะ ว่าอย่างน้อยที่สุดในการเป็นนักกีฬาเนี่ยมันทำให้เรามีเพื่อน มีสังคม เยอะแยะเลย
ก็คือปลูกฝังให้เขารู้อยากเล่นกีฬา
นะคะ
คือแบบรู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย
ค่ะ
เท่านี้ง่าย ๆ ผมว่ากีฬามันเป็น
ค่ะ อืม
มันบอกอยู่แล้วว่า ถ้าคน ถ้าคุณรู้จัก สาม อย่างเนี่ย
อืม
ประเทศชาติก็อยู่กันแบบอย่างสงบ
อืม
แค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก มันเป็นพื้นฐานง่าย ๆ สาม ข้อเนี้ย รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย ก็จบ
อืม
ปัญหาต่างๆ
จะ
มันก็ไม่เกิดขึ้นใช่ครับแค่นั้นเอง
จะไม่วุ่นวายจะไม่ การส่งเสริมของคุณพ่อกับลูกเนี่ย ตอนนี้นี่มีภาคเอกชนใดที่เข้ามาส่งเสริมบ้างคะ
เอ่อ เอกชนตอนนี้ จะเรียกเป็นเอกชนหรือเปล่า ก็เป็น เอ่อ เป็นแบบ
ผู้สนับสนุน
ร้าน อะไรอย่าง
ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นผู้สนับสนุนก็เป็น
เงี้ยตอนนี้
N Sport ค่ะตอนนี้สนับสนุนอยู่
ค่ะ ค่ะ
ปีนี้เป็นสปอนเซอร์หลักเลยค่ะ
แข่ง
อ๋อ
ใช่แข่งรถยนต์ค่ะ
รถยนต์อะนะครับ
ค่ะ อืม คือพูดง่ายๆว่าถ้าไม่มีภาคเอกชนหรือองค์กรเอกชนเข้ามาช่วยนี่เราก็คงจะลำบากเหมือนกัน
ค่ะ
เหนื่อย
นะอันนี้อันนี้เป็น
เหนื่อยค่ะ
อันนี้เป็น เป็นปัญหาหนึ่งนะคะ
ครับ
สำหรับ สำหรับ คิดว่าในหลายประเทศก็น่าจะเป็นแบบนี้ เพียงแต่ว่าในประเทศอื่นๆเขาเนี่ย พอเขาส่งเสริมกีฬาแล้วทุกฝ่ายก็จะมาร่วมกันจริงจัง ใช่ไหมคะ บ้านเราก็จริงๆภาครัฐก็เริ่มมาแล้วนะ นี่ได้ข่าวว่ามีการผลักดันเรื่องการตั้งโรงเรียนกีฬาขึ้นมานะคะ แต่ว่าของเรานี่เรา เราได้อย่าง อลิอันซ์ ใช่ไหมคะ ได้อย่าง True นี่เข้ามาช่วยจัดตั้งเป็นโครงการ
ใช่
อบรมเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์ไป
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ไหมคะ น้องแพรวจะมีคำแนะนำสำหรับคนที่อยากจะเป็นนักขับโกคาร์ทรุ่นใหม่ ยังไงบ้าง
ก็ถ้าเป็นน้องๆในอายุ เก้าถึงสิบสอง ปีนะคะ แนะนำเป็นโครงการของ True Vision แล้วก็ของ อลิอันซ์ นั่นแหละค่ะ
ค่ะ
ดีที่สุดแล้วก็เป็นโครงการที่สอนน้องๆให้ขับอย่างถูกวิธีค่ะ
ค่ะ
ถูกวิธี ถูก ถูกต้องในหลักการขับทุกอย่างเป๊ะหมดเลยค่ะแล้วก็
ค่ะ คือระบบ safety วิธีการใช้
ใช่ค่ะมีทั้งระบบ safety แล้วก็
กฎกติกามารยาท
กฎกติกามามีหมดทุกอย่างค่ะโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมาก
เออ
แล้วก็สอนอย่างต่อเนื่อง ปีนี้รู้สึกว่าจะเป็นปีที่
ค่ะ
สิบสี่ แล้วนะคะ
อืม
ทำมาเรื่อยๆก็เป็นปีที่ สิบสี่ แล้ว
ก็ยาวนาน
ยาวนานมากค่ะ
เอ๊ะ กติกาที่สำคัญของการแข่ง Go Kart นี่คืออะไรคะ
มารยาทค่ะ มารยาทของนักแข่งเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
อ้าวก็ ขับแล้วก็เบียดกันกระแทกกัน
ธง
ธง
อะไรเงี้ย
ธง
ใช่
อ๋อค่ะ
คือต้องเคารพกฎกติกาธงค่ะ
ต้องเข้าใจธงแค่นั้นเองครับแข่งรถต้องคือต้องเข้าใจธง
อืม ค่ะสัญลักษณ์ธงนี่ต้องรู้
ว่าธงใช่สำคัญที่สุด
ใช่ค่ะสำคัญที่สุด
ค่ะ เวลาไปแข่งต่าง ต่างประเทศนี่เขาใช้
ใช้ธงเหมือนกันหมดมันเป็นมาตรฐาน
เหมือนกันหมดค่ะ
เขาจะให้ความสำคัญเรื่องของธง
ใช่ค่ะ
ใช่ครับคุณต้องดูธง
อืม
ต้องรู้ความหมายของธง
ธงก็เปรียบเสมือนไฟเขียวไฟแดง
อืม
ค่ะ ใช่
นั่นแหละคุณต้องรู้
ค่ะแล้วอะไรอีกคะ
ๆ ก็
นอกจากนี้แล้วมารยาท
มารยาทของนักแข่งเป็นสำคัญค่ะ ก็คือต้องเคารพกรรมการ
ค่ะ อืม
ถือว่าเป็นคำตัดสินที่สุดท้ายของกรรมการ
ค่ะ ค่ะประเภทไม่พอใจแล้วลงไปอัดนี่ไหม
ค่ะแค่นั้นเอง ใช่ๆ
มี
ๆ
ต้อง
มีมี
มีนะคะมี
มีเหรอคะ
มีค่ะ
ไปเจอที่ประเทศไหนคะ
ก็ <chuckles> ไม่ต้องไปไหนไกลเลยค่ะ
ไม่ต้องประเทศไหนแล้วครับ
อ๋อแต่
ประเทศ <chuckles>
ค่ะ
ใกล้ๆเราอยู่
เนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ
นี่เรานั่งอยู่นี่แหละครับ
อ๋อ
ค่ะ <chuckles>
นะคะ อันนี้จริงๆก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากเหมือนกัน
สำคัญค่ะ สำคัญ
นะคะ แล้วเขามีการลงโทษยังไงบ้าง
มี
ถ้ากรณีที่ทำ
มีค่ะ มีค่ะ เขาก็จะแบ่งเป็นกรณีไป กรณีนี้แบ่ง
แรงสุดก็ยึดใบอนุญาตขับแข่ง
ใช่ยึดใบอนุญาตค่ะ
เหรอคะ
จะมีตั้งแต่ปรับอันดับจบการแข่งขันใน
อืม
ในแต่ละสนามจนไปถึงยึดใบอนุญาตขับแข่งค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ เรื่องของการรู้จักสัญลักษณ์ธงสำคัญ
ใช่ค่ะ
เรื่องของการมีมารยาทอะไร
มารยาท ใช่ค่ะ
และมีเรื่องอะไรอีกคะที่จะเป็นคำแนะนำ
คำแนะนำก็
ฝึกซ้อม
ใช่ ฝึกซ้อมค่ะ ฝึกซ้อมให้มาก กีฬาทุกประเภทค่ะ ต้องฝึกซ้อมเป็นหลัก
อืม ค่ะ
ซ้อมมากก็เก่งมาก
อืม ค่ะ
พ่อสอนหนูอย่างงี้ตลอด ซ้อมน้อยก็เก่งน้อย
อืม ถูกต้องค่ะ
ตอนแข่งทำ ตอน ตอนซ้อมทำได้ ตอนแข่งก็ต้องทำได้
ค่ะ
ถ้าตอนซ้อมไม่เคยทำ
อืม
ตอนแข่งก็ทำไม่ได้
อืม ใช่
ใช่ค่ะแค่นี้เอง
ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่ จริงจังมากจริง นี่ เอ่อ โปรแกรมต่อไปนี่จะแข่งอะไรคะ
ก็วันที่ แปดเก้า ค่ะ เดือนหน้า
เดือนสิงหาคม
ใช่ค่ะเดือนสิงหาคมที่ภูเก็ตค่ะ เป็น Toyota One Make Race ค่ะ
ค่ะ นะคะ อันนั้นก็ตั้งเป้าไว้ไงคะ
ก็
ทุกครั้งที่แข่งนี่มีการตั้งเป้าไหม
แน่นอนค่ะ ก็อยาก อยากได้ที่ หนึ่ง ตาม ตามประสาเด็กทุกคนอะค่ะ หนูก็อยากได้ที่
ค่ะ
หนึ่ง เหมือนกัน
เริ่มแข่ง เอ้ย เริ่มซ้อมแล้ว
ค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวจะเริ่มซ้อมอาทิตย์นี้แล้วค่ะ
เริ่มซ้อมแล้ว ค่ะ
ก็ซ้อมไปเรื่อยๆ ค่ะ
เอ่อ ค่ะ ต้องขอบคุณคุณพ่อนะคะ คุณพ่อวินัย แล้วก็น้องแพรวมาก
ครับ
เพราะว่าทั้งสองท่านเนี่ยก็เรียกว่าเป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งก็คือว่าการกีฬาในสังคมไทยบ้านเราเนี่ยมีเยาวชนเป็นจำนวนมากค่ะที่เชื่อว่าอยากจะเป็นนักกีฬาที่มีชื่อเสียงแต่โอกาสและก็การสนับสนุนเนี่ยได้ไม่เท่ากันแน่นอนนะสำหรับน้องแพรวนั้นโชคดีที่มีคุณพ่อที่สนับสนุนด้วยแต่นอกจากคุณพ่อแล้วก็ครอบครัวสนับสนุนแล้วนะคะภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนที่ที่เรียกว่ามีศักยภาพที่พร้อมมากกว่านะคะเราคงต้องยื่นมือเข้ามาช่วยกันสนับสนุนเรื่องของกีฬาให้มากขึ้นค่ะวันนี้เราทั้งสามคนต้องลาไปก่อนนะคะเวลาของหนี้แผ่นดินหมดลงแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
離れていってるんですね。田中が今自分のペースを作って、後方、平、そしてフラウファン、高橋あたりを引き離していきます。これ、田中にこの余裕があるんだとすると、これは、ここからかなり楽になっていきますよね。さあ、トップ争いをしていたはずの田中対平ですけども。